เฮ้ยพี่เลสได้แล้วว่ะ เออต้องงั้นนะลูกเออ สุดยอด เอออ้าปากเออ เออเวียนหัวปะน่ะ เออ เออ เฮ้ย เอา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  โอ้ยเวียนหัวละ คนไม่ได้ขี่เวียนหัวละ เออพี่เลสอ่าต้องงั้นลูกอ่า เออ หักเยอะเกิน โอ้โห เฮ้ย ระวังลูก ตกหลุมมาดิ อ๋อไอตัวเล็กขี่เหรอ ไอตัวเล็กขี่เหรอ เออ เออยืนขี่ ค่อยๆบิดลูก ค่อยๆบิดค่อยบิดล้อมันฟรีอยู่ ระวังระวัง ค่อยๆบิดลูก ดูน้องกับป๊าด้วย ระวัง ระวังไอ้ตัวหลังเถอะ อันนี้คือมาขี่รถชมอะไรกันเนี่ย มาแล้วมาแล้วไอ้ตัวหลังอ่ะอย่าไปเบียดอย่าไปเบียด ค่อยๆบิดลูก ค่อยๆบิดค่อยๆบิด ค่อยบิดลูก โอ้ไอตัวหลังเชียร์ใหญ่เลย ไอตัวหลังเชียร์ใหญ่เลย โอ้ดูตัวหลังไอตัวหลังขี่เป็นอีป๊อปเลย ไอตัวหลังก็ได้ไหมไอตัวหลังไอตัวหลังเขามอบตามใหญ่เลย ตัวหลังมอบใหญ่เลยดู เทรนเนอร์เทรนเนอร์เทรนเนอร์เต้นรอ มันหักฝั่งนี้ไม่เก่งโยมันหักซ้ายมันหักขวาไม่เก่ง นะเห็นป้ามันหักฝั่งนั้นน่ะได้ ดูไอ้คนที่ขี่ตามไอ้นี่โคตรดื้อเลย Yu Ri อ่ะ อุ้ยเนี่ยชอบโค้งเนี้ย